วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้วสำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
มีตังมาแล้ว รอติดตามได้เลยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
วัตถุมงคลในรายการวันนี้นี่ อย่างที่เรารู้ว่าอาจารย์แขกนี่ เป็นคนสมุทรปราการ
ครับ
ครูบาอาจารย์หลายคนเนี่ยเป็นคนสมุทรปราการ โดยเฉพาะอาจารย์เราคนหนึ่งเนี่ย ท่านเป็น อาจารย์ที่มีชื่อเสียง ในวงจังหวัดสมุทรปราการ โดยเฉพาะเมื่อสมัยอดีตเนี่ยท่านบวชจนเป็นเจ้าวาด ท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ทองวราชโยธา
อืม
ซึ่งแทบจะเป็นศิษย์ต้นๆของหลวงปู่ทอง และก็เป็นศิษย์พี่ของหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว จังหวัดสมุทรปราการ ถ้าเราพูดถึงหลวงปู่เผือก ทุกคนจะคิดถึงอันดับแรกคือพระพิมพ์ขุดสระ หลวงปู่เผือกที่สร้างในปี 2485 ซึ่งมีการขุดสระใน วัดกิ่งแก้ว
ครับ
แล้วก็สร้างพระขึ้นมาพิมพ์หนึ่งเพื่อแจก ให้เป็นขวัญและกำลังใจตอบแทนคุณ ให้กับชาวบ้านที่มาช่วยกันร่วมขุดสระ พร้อมกับคนที่สลัดทุนทรัพย์ มาทำการ เลี้ยงอาหาร หรือมาทำบุญในวัดก็จะได้พระพิมพ์ขุดสระกลับไป ปัจจุบันนี้พระพิมพ์ขุดสระหลวงปู่เผือก ราคาเป็นล้าน
อืม
สวยๆนี่ว่ากันที่3 ล้านขึ้น
ครับ
ในพิมพ์ใหญ่
ใช่ครับ
พิมพ์เล็กนี่สวยๆว่ากันที่ล้านขึ้น
ครับ
เราจะเห็นว่าพระพิมพ์ขุดสระราคาเป็นล้าน
ครับ
วันนี้ ในรายการไม่ได้พระพิมพ์ขุดสระออกมาให้เช่าของหลวงปู่เผือก แต่ เป็นพระพิมพ์ขุดสระย้อนยุค ที่หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วเสก แล้วถูกเอาไปเล่นเป็นวัดอื่น เป็นที่อื่น นี่เราจะให้ดู ให้ดูเลยนี่ โปรดิวเซอร์ เห็นยัง พลิกข้างหลังให้ดูชัดเจน ถ้าเป็นขุดสระข้างหลังจะเรียบแต่อันนี้เนี่ยอาจารย์เนี่ยสมัยก่อนท่านตั้งใจเอายันครูเนี่ย ไว้ด้านหลังเลยเห็นยัง โอเคท่านตั้งใจเอายันครูไว้ด้านหลัง ข้างหน้าเนี่ยเป็นพิมพ์เดียวกับขุดสระแต่แกะพิมพ์ขึ้นมาใหม่
อันนี้คือแกะมาใหม่
แกะพิมพ์ขึ้นมาใหม่ แล้วก็ด้านหลังเนี่ย ใช้ยันครูของหลวงปู่ทองราชโยธาเลย
อันนี้คือยันครู
อยู่ด้านหลัง เพราะฉะนั้นพระพิมพ์นี้นี่มีเอกลักษณ์ในตัวเอง ปัจจุบันนี้ถูกเอาไปเล่นเป็น พระกุ หลวงปู่เผือกฝากกุ ที่วัดสลุดแต่จริงไม่ใช่ อันนี้นี่เป็นพระที่สร้างที่วัดบางพลีใหญ่ ในสมัยอาจารย์เป็นเจ้าวาดเมื่อปี
บางพลีใหญ่ใน
2512
อันนี้สร้าง2512
ปี 2512 สร้างปี
อืม
2500 แล้วเสร็จปี 2511 เสกแล้วเสร็จในปี 2512 เพราะฉะนั้นถ้าตามวงการพระเครื่องถ้านับถือเป็นรุ่นเนี่ยจะถือว่าสร้างในปี 2512 ซึ่งหลวงปู่เผือกยังมีชีวิตอยู่
อืม
ตั้งแต่ปี
อืม
2500 แล้วก็หลวงปู่เผือกเนี่ยเป็นคนที่ เสกพระชุดนี้แล้วก็อาจารย์ก็เป็นคนเสก แล้วก็ครูบาอาจารย์หลายๆรูปที่ยังมีชีวิตอยู่ในสมัยนั้นเป็นผู้เสกเช่น หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมก็เป็นผู้เสก หลวงพ่อเต๋วัดสามงามก็เสก หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีก็เสก เกจิในยุคสมัยนั้นนะหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตาก็เสกหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงก็เสก เพราะฉะนั้นนี่ถ้าถามเรื่องพุทธคุณนี่แน่นเต็มเปี้ย หาวัตถุมงคลที่ครูบาอาจารย์เก่าๆเสกเนี่ย ยากอยากจะเห็นว่าสมเด็จประหลอดเมื่อ อาทิตย์นู้นที่เราเคยออก กระจุยไม่เหลือไม่ได้องค์เดียว
ครับ
เพราะว่าครูบาอาจารย์เก่าๆได้ทำการพุทธาภิเษก แต่อันนี้เนื้อที่สร้างเนี่ยจากการที่เราใกล้ชิดอาจารย์แล้วก็สอบถามมา อาจารย์ยืนยันเลยว่าพระชุดนี้ ผงเนี่ยเขียนด้วยผงพุทธคุณในสมัยที่ท่านบวชเขียนลบกับมือ แล้วก็ยังรวบรวมพระสมเด็จแตกหัก พระผงสมเด็จแล้วก็พระผงกุวัดพับแล้วก็กุบึงพญาสุเรน โดยไม่ได้ผสมผงชนวนมวลสารอื่นเลยคือมวลสารล้วนๆแล้วก็มาทำการสร้างขึ้นมา ได้พิมพ์เนี่ยขึ้นมาทั้งหมด 4,000 องค์ ในยุคนู้น
ครับ
แล้วก็มีการชำรุดแตกหักเสียหายเหลือสมบูรณ์มาถึงณปัจจุบันเป็นจำนวนน้อยมาก
ครับ
ถูกเอาไปเล่นเป็นหลวงปู่เผือกฝากกุ ในราคาองค์ละหมื่นต้นๆบนสนามพระเครื่อง
อือหือ
ก็คือมีการซื้อขายตั้งแต่ 15,000 ถึง 30,000 บาทต่อหนึ่งองค์ในสภาพสวยๆหลังยันหลังชัดๆคราวนี้ถ้าถามว่าเราบอกในรายการ บอกให้ฟัง ถ้าเราเอาเงิน 30,000 ไปเช่า 1แท้ไหม 2เงินตั้ง 30,000 3เช่ามาแล้วอนาคตวันหน้าต้องรออีกนานแค่ไหนกว่าจะแพง
ครับ
ซึ่งไม่ใช่อาจารย์แขก เพราะวัตถุมงคลชุดนี้นี่เราได้ไปเช่ามา ในบ้านของอาจารย์ ไปเช่ามาจากลูกชาย ที่อาจารย์เขาเก็บรักษาไว้ แล้วก็ขอเช่ามา ในราคาที่ไม่แพงมากถูกกันในสนาม แล้วก็ เราเห็นว่าเป็นวัตถุมงคลที่ คนที่ชอบ สะสมวัตถุมงคล หรือใครที่รู้ประวัติของหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วในพิมพ์ขุดสระเนี่ย จะรู้เลยว่าเป็นพระสุดยอดความใฝ่ฝันที่เขาเรียกว่า สมเด็จจังหวัดสมุทรปราการ คือเป็นพระเนื้อผงในจังหวัดสมุทรปราการที่ราคาแพงเทียบเท่าสมเด็จวัดระฆัง และเนื้อหามวลสารไม่ต่างจากวัดระฆังและบางขุนพรหมเพราะเนื่องจากชนวนมวลสารเนี่ย เป็นผงที่สร้างเหมือนกับสมเด็จวัดระฆัง เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้สมเด็จวัดระฆัง บางขุนพรหมวัดเกตไว้แขวน และไม่มีตังเช่าเนี่ยแนะนำว่า ให้เช่าสมเด็จขุสะย้อนยุควันนี้ไปเลย พุทธคุณได้เหมือนกัน และที่เหนือสิ่งอื่นใดคือ ราคาถูกกว่าเยอะ เช่าวันนี้เก็บไว้เป็นสมบัติตัวเองก็ดี เก็บไว้เป็นสมบัติลูกหลานก็ดี หรือจะเอาวาแขวนเพื่อหวังพึ่งพุทธคุณ จากประสบการณ์ที่ถามครูบาอาจารย์เนี่ยเน้นหนักไปทางเรื่องเมตตามหานิยมและโชคลาภ ส่วนใหญ่แล้วจะไม่มีประสบการณ์เรื่องคงกระพันเพราะพระแคล้วคลาด
อืม
ใส่พระอยู่มักจะไม่มีเรื่องร้ายเกิดขึ้นกับตัวเรา
ครับ
ก็คือพุทธคุณในองค์พระหนักไปทางแคล้วคลาด สิ่งที่มองเห็นได้ชัดคือเรื่องเมตตามหานิยมในพระชุดนี้นะ ในเรื่องเมตตามหานิยมเพราะศิษย์พี่เราเนี่ย แฝนเดียวอยู่บนคอองค์เดียวเลย เมีย7 คน หน้าตามันขี้เหร่มากนะ แต่มีเมียถึง7 คน แฟนพระพิมพ์ใหญ่เนี่ยขุสะพิมพ์เนี้ย ย้อนยุคของอาจารย์ทำเนี่ย มีเมียถึง7 คน แล้วก็ยอมรับสารภาพกับเรามาโดยตรงๆว่าคือเอาพระชุดเนี่ย ไปแช่ในน้ำอาราธนา แล้วก็เอาไปให้แฟนณปัจจุบันเนี่ยกินทุกคน7 คนที่อยู่ในบ้านหลังเดียวกันเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพุทธคุณในเรื่องเมตตาเสน่ห์โชคลาภเนี่ยเป็นที่เชื่อถือได้ เราบอกเลยว่าพระที่เราเอามาทั้งหมด คัดสวยทุกองค์ แต่บางองค์เนี่ยจะมีบิ่นมุมล่างเล็กน้อยเป็นเรื่องธรรมดาของพระเนื้อผง เพราะฉะนั้นนี่ ไม่ต้องไป คิดเยอะ ใครได้ไปยังไงก็ ให้สบายใจได้
ครับ
ใครที่คิดจะส่งกลับมาเปลี่ยนส่งมาเลย คุณได้คืนตังค์แต่คุณไม่ได้พระไปเพราะ80 องค์ยังไงก็ไม่เหลือ เพราะที่ผ่านมานี่ราคาวัตถุมงคลเราไม่เคย มีวัตถุมงคลเก่าขนาดนี้แล้วก็ถูกขนาดนี้ให้เช่านะ
อาจารย์ 80 โอผมให้เวลา10 นาทีไม่เกินนี้แน่นอน
<laughs> ถึงบอกไงว่า นี่เป็นโอกาสของสมาชิกในรายการพุทธามหาเวทแล้ว เพราะฉะนั้นเรามีอยู่แค่80 องค์ หมดแล้วก็หมดเลย ถ้าถามว่าพุทธคุณดียังไง ศิษย์พี่เราเนี่ย เมีย7 คนอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน อีกคนนึงเนี่ยแต่ก่อนเป็นลูกสร้างซ่อมเครื่อง ในอู่รถ ปัจจุบันนี้เป็นเจ้าของร้านหมูกระทะที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสมุทรปราการ มีที่ดินเพียบ บนคอไม่มีพระอื่น แฝนขุสะย้อนยุคพิมพ์เนี่ยองค์เดียว เคยถูกลุมกินโต๊ะในการยิงด้วยปืน4 กระบอกเข้ามาที่ตัวพร้อมกัน เป็นเรื่องแปลกไม่ถูกสักนัดเลยนี่ ในตัวเนี่ยนอกจากคาถาที่ท่องไม่ได้สักยันต์ แล้วก็ไม่ได้แขวนพระอื่นนอกจากกุศลย้อนยุคนี่เลย
ครับ
องค์เดียวโดดๆองค์เดียวเที่ยวทั่วไทยเชื่อใจได้ ใครที่ได้ไปก็ให้เก็บรักษาไว้
ครับ
อาจารย์แล้วก็พิมพ์ขุดสระนี่สามารถอธิษฐานได้เลยไม่ต้องใช้คาถา
ไม่มีคาถาเพราะตั้งแต่สมัยพ่อแกอยู่ก็ไม่ได้บอกอะไรแกบอกใครใครให้แกไปแกก็บอกเอาไปพกติดตัว อยากได้อะไรก็คือให้ทำดีคิดดีแล้วก็เดี๋ยวจะได้ดีเองแกว่ากันนะ
อืม
แกก็ไม่ได้พูดอะไรมาก
แล้วมวลสารเนี่ยอาจารย์มันจะเหมือนขูดสัตว์ขูด
เหมือนกันทุกประการ
เหมือนกันเลย
เพราะอันนี้คือเอาเนื้อที่เหลือจากสร้างพิมพ์ขุสะมาสร้างเป็น ย้อนยุคเลย
อืม
เหมือนกันทุกประการและยังใส่จำนวนมวลสารมากกว่ามีผงกุบึงพญาสุเรนมีผงกุวัดระฆังผงกุบางขุนพรหมผงกุวัดเกตผงกุวัดพับ แล้วก็ผงหลวงพ่อสำริดมีเยอะมากที่เป็นเนื้อผงแล้วก็เป็นผงที่อาจารย์แกเขียนเองลบเองตามคัมภีร์มหาปฐมัง
อืม
ก็ถือว่าเป็นที่สุดของการสร้างพระ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ